Blackpink in your area.
ほら落ちるのずっと底のないこの暗闇。
伸ばした両手も虚しさに触れただけ。
このさんざんな
ครูแมวมาแล้วค่ะเด็กๆ
目に焼き付け I kiss you。
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาดนตรีสากล อี พี สิบสาม ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสอบเก็บคะแนนของแต่ละวิชานะคะเด็กๆ วิชาดนตรีสากลก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราก็จะมีการสอบเก็บคะแนนกันอีกแล้วค่ะ ในหน่วยนี้ครูแมวจะขอสอบเก็บคะแนน เรื่องการฟังและการอ่านนะคะ อะอะอะอย่าเพิ่งร้องหากันนะคะเด็กๆ ไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยค่ะ ข้อสอบของครูแมวนะคะ ก็จะมีเพียงแค่สิบข้อค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ดูคลิปวิดีโอ เป็นการทบทวน การเรียนการสอนกันก่อนนะคะ เมื่อหลังจากที่ดูจบแล้ว ให้เด็กๆเข้าไปที่ Google Form นะคะ ที่ครูแมวแนบมาแล้วไปตอบคำถามหัวข้อเรื่องการฟังระดับเสียงโน้ต มี ซอ ลา โด เพียงห้าข้อเท่านั้นนะคะ และก็ไปตอบคำถามการอ่านโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้น บอกชื่อของเขานะคะว่าเขามีชื่อว่าอะไรกันบ้างนะคะ เพียงอีกห้าข้อเท่านั้นค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็ส่งกลับมาให้ครูแมว แค่นี้เองค่ะเด็กๆ อย่าลืมกันนะคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว อย่าลืมไปทำข้อสอบกันเลยนะคะ สิบข้อ เมื่อทำเสร็จแล้ว ส่งกลับมาให้ครูแมวเลยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่มีงานค้างนะคะ พร้อมที่จะไปดูคลิปวิดีโอกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ทบทวน เรื่องลักษณะตัวโน้ต และตำแหน่งตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น มาดูกันที่เรื่องลักษณะตัวโน้ตกันก่อนเลยนะคะ ลักษณะตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีที่บอกถึงความสั้นยาวของเสียง ซึ่งมีด้วยกันหลายลักษณะ ในหน่วยนี้ครูจะขอแนะนำเพียง สี่ ลักษณะสำคัญดังนี้นะคะ ไปดูที่โน้ตตัวแรกกันเลยค่ะ มีชื่อเรียกว่าโน้ตตัวกลม ลักษณะของเขาก็จะเป็นวงกลมนะคะ ความยาวเสียงของเขามีค่าเท่ากับ สี่ จังหวะค่ะ โน้ตตัวถัดไปมีชื่อเรียกว่าโน้ตตัวขาว สามารถเขียนได้สองลักษณะดังภาพนะคะ ค่าความยาวเสียงของเขาก็คือ สอง จังหวะค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นโน้ตตัวดำ สามารถเขียนได้สองลักษณะเหมือนกันค่ะ ค่าความยาวเสียงของโน้ตตัวดำนั้น มีค่าเท่ากับ หนึ่ง จังหวะค่ะ และตัวสุดท้ายนั่นก็คือโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น สามารถเขียนได้สองลักษณะ มีค่าความยาวเสียง ครึ่งจังหวะค่ะ เมื่อเรานำโน้ตลักษณะต่างๆ มาบันทึกไว้บนบรรทัดห้าเส้น ก็จะมีชื่อเรียกเรียงตามลำดับจากโน้ตเสียงต่ำไปถึงเสียงสูง เป็นสองระบบดังนี้นะคะ ไปดูที่ระบบโซฟาก่อนเลยค่ะ ระบบโซฟาก็จะมีชื่อเรียกว่า โด เร มี ฟา ซอ ลา ที และระบบตัวอักษรมีชื่อเรียกว่า C D E F G A B นั่นเองค่ะ มาดูกันที่การบันทึกตัวโน้ตจากเสียงโดกลางถึงเสียงโดสูง แปด เสียงบนบรรทัดห้าเส้น จากรูปโน้ตที่ถูกบันทึกแบบหัวโน้ตคาบเส้นก็จะมีทั้งหมดสี่เสียงดังนี้ค่ะ เริ่มต้นที่เสียงที่ต่ำที่สุดนะคะ นั่นก็คือ โด คาบเส้นน้อย มี คาบเส้นที่หนึ่ง ซอ คาบเส้นที่สอง และที คาบเส้นที่สามค่ะ และโน้ตที่ถูกบันทึกแบบหัวโน้ตอยู่ในช่อง ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่เสียงเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ เร อยู่ใต้เส้นที่หนึ่ง ฟา อยู่ในช่องที่หนึ่ง ลา อยู่ในช่องที่สอง และโดเสียงสูงจะอยู่ในช่องที่สามนะคะ เด็กๆคะ จำตำแหน่งตัวโน้ตและชื่อของระดับเสียงโน้ตกันให้ดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เด็กๆจะมีการสอบเรื่องการอ่านตำแหน่งตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นกันด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทำข้อสอบกันได้สิบคะแนนเต็มทุกคนเลยนะคะ การฝึกเล่นคีย์บอร์ดเพลงชวนเธอเล่นดนตรี เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่สิบสามค่ะ แนะนำแนวทางในการฝึกซ้อมและเตรียมตัวในการสอบเล่นคีย์บอร์ด เด็กๆ คะสำหรับในหัวข้อเรื่องการฝึกเล่นคีย์บอร์ดนะคะ เด็กๆ ก็ได้เล่นกันจบเพลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงของการฝึกซ้อมแบบจบเพลง เพื่อเตรียมตัวที่จะรอสอบปลายภาคนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็จะมาขอแนะนำวิธีการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวสอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง สำหรับนักเรียนที่ใช้เครื่องคีย์บอร์ดในการฝึกซ้อมและสอบสามารถทำได้สองวิธีคือ วิธีแรก คือการฝึกซ้อมและสอบจากการเล่นกับจังหวะที่อยู่ในเครื่องคีย์บอร์ด โดยให้เด็กๆใช้จังหวะความเร็วที่ แปดสิบ นะคะ หรือวิธีที่สอง จะเล่นกับไฟล์เพลงที่ครูแนบมาให้ก็ได้ แล้วแต่ใครจะสะดวกเลยนะคะเด็กๆ สอง สำหรับนักเรียนที่ใช้แอป Perfect Piano ในการฝึกซ้อมและสอบ ก็สามารถทำได้สองวิธีเช่นเดียวกันนะคะ วิธีแรกก็คือ การฝึกซ้อมและสอบจากการเล่นกับจังหวะที่อยู่ในแอป Perfect Piano ที่ครูเคยสอนตั้งค่าไว้แล้ว ที่ความเร็วของจังหวะ แปดสิบ นะคะ หรือวิธีที่สอง จะเล่นกับไฟล์เพลงที่ครูแนบมาให้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วแต่ใครจะสะดวกวิธีไหนเลยนะคะเด็กๆ ส่วนเรื่องกำหนดวันสอบเล่นเครื่องคีย์บอร์ด ครูแมวก็จะมาขอแจ้งวันและรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวในการสอบนะคะเด็กๆ และร้องโน้ตเพลงชวนเธอเล่นดนตรี
ฉันและเธอมาเจอกัน ทุกทุกวันแสนสุขหรือดี เราร้องเพลงเล่นดนตรีตามจังหวะดีๆแสนเพลิดเพลินใจ โดโดโซ โดโดโซ เรเรเรมีเรโดมีโดโดโซ โดโดโซ เรเรเรมีเรมีโด ฉันและเธอมาเจอกัน ทุกทุกวันแสนสุขหรือดี เราร้องเพลงเล่นดนตรีตามจังหวะดีๆแสนเพลิดเพลินใจ
วิธีการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวสอบเล่นกับจังหวะที่อยู่ในเครื่องคีย์บอร์ด ให้เด็กๆเปิดจังหวะในเครื่องคีย์บอร์ดของตัวเองนะคะ ที่ความเร็ว แปดสิบ โดยนับจังหวะเพื่อเตรียมตัวมา หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนับหยุดหยุดอีกสองจังหวะนะคะ เด็กๆก็เริ่มเล่นโดโดในห้องที่หนึ่งได้เลยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด หยุด สอง สาม สี่ วิธีการฝึกเล่นเพลงชวนเธอเล่นดนตรีจากแอป Perfect Piano โดยใช้จังหวะในเครื่องนะคะ ให้เด็กๆทุกคนตั้งค่าความเร็วที่ แปดสิบ นะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะเด็กๆ เพลงชวนเธอเล่นดนตรี หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด หยุด สอง สาม สี่ วิธีการเล่นกับไฟล์เพลงที่ครูแนบมาในคลาสรูมแบบมีเนื้อร้องค่ะ
ฉันและเธอมาเจอกัน ทุกทุกวันแสนสุขหรือดี เราร้องเพลงเล่นดนตรีตามจังหวะดีๆแสนเพลิดเพลินใจ โดโดโซ โดลา ซอเรเรเรมีเรโดมีโดโดซอโดลาซอเรเรเรมีเรมีโด ฉันและเธอมาเจอกัน ทุกทุกวันแสนสุขหรือดี เราร้องเพลงเล่นดนตรีตามจังหวะดีๆแสนเพลิดเพลินใจ
วิธีการเล่นกับไฟล์เพลงที่ครูแนบมาใน Classroom แบบไม่มีเนื้อร้องค่ะ
โดโดซอ โดลาซอ เรเรเรมีเรโดมี โดโดซอ โดลาซอ เรเรเรมีเรมีโด Play. Play.
ฉันและเธอมาเจอกัน ทุกทุกวันแสนสุขหรือดี เราร้องเพลงเล่นดนตรีตามจังหวะดีๆแสนเพลิดเพลินใจ โดโดโซ โดลาโซ เรเรเรมีเรโดมีโดโดโซ โดลาโซ เรเรเรมีเรมีโด ฉันและเธอมาเจอกัน ทุกทุกวันแสนสุขหรือดี เราร้องเพลงเล่นดนตรีตามจังหวะดีๆแสนเพลิดเพลินใจ
ทบทวนการฟังระดับเสียงโน้ตมี ซอ ลา โด
อ่าเด็กๆทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกการฟังระดับเสียงโน้ตพร้อมกับฝึกร้องโน้ตตามครูแมวนะคะ ในหัวข้อนี้ก็จะมีการทดสอบด้วยนะคะ ให้เด็กๆทุกคนตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ ครูแมวร้องก่อนแล้วเด็กๆร้องตามนะคะ ครูแมวร้องว่า มี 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 เด็กๆร้องค่ะ มี มี โซ เด็กๆ โซ โซ ลา ลา โซ มี มี โซ มี เอล มี โซ ลา ลา โซ ลา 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 โซ โซ ลา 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 โด โด ลา โซ โซ ลา โซ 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 ลา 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 โด โด ลา โซ โซลาโด โดโดโด โอเคค่ะเด็กๆ การฝึกขับร้องเพลง วิธีขับร้องเพลงที่ถูกต้องเด็กๆอย่าลืมกันนะคะ ต้องร้องให้ตรงจังหวะและทำนองเพลงนะคะ ร้องให้เต็มเสียงแต่ไม่ตะโกน ออกเสียงพยัญชนะ สระคำควบกล้ำให้ชัดเจน แบ่งลมหายใจให้ตรงกับวรรคตอนของเพลงกันนะคะเด็กๆ
มีมือคอยประคองตอนหนูไม่สบาย มีคนคอยเอาใจ ถ้าอยากกินขนม มีนิทานก่อนนอนแล้วยังมีผ้าห่ม หลับเลยนอนฝันดี ขอบคุณวันจันทร์ขอบคุณวันอังคารขอบคุณทุกวันและตลอดไป จะบอกให้รู้ให้ได้ยินเอาไหม ว่าทั้งหัวใจ หนูรักแม่จัง มีมือคอยประคองตอนหนูไม่สบาย มีคนคอยเอาใจ ถ้าอยากกินขนม มีนิทานก่อนนอนแล้วยังมีผ้าห่ม หลับเลยนอนฝันดี ขอบคุณวันจันทร์ขอบคุณวันอังคารขอบคุณทุกวันและตลอดไป จะบอกให้รู้ให้ได้ยินเอาไหม ว่าทั้งหัวใจ หนูรักแม่จัง
หนูรักแม่ค่ะ
ほら落ちるのずっとそこのないこの暗闇。
伸ばした両手も虚しさに触れただけ。
このさんざんな世界を Light up the sky 目に焼き付け。